ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยกี่ก็ลืมดูว่าซาต้าหลุดไอ้สัตว์
กูดูอยู่กูลืมดู
เอาเดลแพลตฟอร์มดีกว่า
กูดูอยู่ไอ้เหี้ยโทษที
บัตเตอร์ไฟไหม หรือแบ็กแมน หรือลิง
ใคร ลิงเอาไม้กูเล่นบ้างล่ะ
โป้วิปวิป โป้วิป
เอาดิ
เอาคองมาแลกโป้คองมาแลกกู
เออมา มึงให้มึงเอาไม้ให้กูดิเดี๋ยวกูเล่นเอง
เออให้มึงเล่นให้มึงเล่นเล่นโหด
เฮ้ยโอ้โห บล็อกบล็อกเลยโอ้โห มีเติมก่อนด้วยก่อนด้วยแน่นอนด้วยแน่นอนด้วย
แลกก่อนแลกก่อนเพื่อน ซาร่าแลกเปล่า
มาไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเจอเดี๋ยวกูโชว์ลิง
เฮ้ยเล่นแล้วไม่เป็น
เดี๋ยวลิงตบยับอ่ะ เยี่ยวก็ม่วงเม็ดลิงไม่ม่วงได้ไง แบก แบกผมด้วยนะ ผมเล่นไม่เป็นนะครับ
เออทำไมทำไมทาร่าไม่แลกวะ
ทาร่าครับผมเล่นไม่เป็นนะ
ผมเล่นแล้วไม่เป็น
ทาร่าครับแบกผมด้วยนะครับ
เฮ้ยเอ้ยยืนกับเล่นซาต้าไอ้สัตว์เอ้ยแลกโคตรกากเลย
ผมเล่น ผมเล่นไม่เป็น ทาต้าโดนงัดหน้านะมึง ไอลี่อยากตาย อือหือ ซาร่าตามเดินติดตูดไอเรียสอะ
เอ่อ ตอนแรกผมฝากกลางด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮียเจ็บมั้ง
บนไม่ดูครับ
บนแห้งมาเฮ้ย
ไอรีมันกดอยู่แล้ว
โอ้ลุมสองนั่นไง
อืม เจอสองตัวด้วยไอ้เหี้ย
โหดูดิ แม่งแลนติพอดี
เจ็บจังไว้ ไม่เข้าฟ้าแน่เลยไอ้เหี้ยไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
เออ ไป
เปิดดิเปิดดิ
ขอเก็บงานหน่อยสวยครับ สวยครับ
ลิงกูแรงนะเย็ดแม่ เม็ดกูไม่ได้ซื้อมานะ
สวยครับ ไปเอาฟ้ามันไปเอาฟ้ามันฟ้ามันขึ้น
ไปดิ เม็ดกูไม่ได้ซื้อมานะแต่เม็ดกูไม่ได้ซื้อมานะ
ลิงไม่มาเพื่อน
อุ้ยซาต้ามา
โอ้โหแม่งมากันเลย
ช่วยไม่ได้
โอ้โหเหี้ยไม่ได้เดินเลย ที
ดักกับซาต้าเลย
ทางลิฟต์แม่งก็รำคาญยิบหายสัส
ตอนนี้เฟียหายไปยาวเลย
ไอ้เหี้ยกูลืมกดอัพอันติมาด้วยแหละครับหนีไม่ได้ ไอ้เหี้ยรีบ
อืม เอาใครดีวะเนี่ย
เอาลิฟต์เนี่ยเออ
เอาแม่งดิ
สวยครับ พาร่าผมฝากกลางหน่อยนะ
นั่นตุ๊กแกอีกแล้ว ตุ๊กแกพาหลอน ตุ๊กแกพาหลอนทุกคน เอาเอาไอดีหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเมสเซียจะขึ้น
เอาดิเอาดิ
โอ้เจ็บจัง จังเลย
สวย
สวยวิสวยวิ นั่งอยู่นะ ป่ามันก็น่าจะอยู่ นี่ไงไอ้เหี้ยขึ้นมาอีกแล้ว
ก็บอกแล้วว่าลิงกูไม่ได้ซื้อมานะ กูอีเม็ดลิงกูไม่ได้ซื้อมา อดหลับอดนอนเล่นนะ
ไอ้ลิฟ
เฮ้ย ทำไมนายทำอย่างนี้นะครับโป้
ผมไม่ผมไม่ตั้งใจดันหนีอะ
เราเสียเลือดเลยนะโป้
เจ้าทีครับ
เราต้องขอ บัฟเลือดละ
ต้องกดไอริบ่อยๆไว้ไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวแม่งผิวไอ้ เดี๋ยวแม่งผิวไอ้เหี้ย
เอาแม่งดิ
รอดิ
รอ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 
ไอ้เหี้ยแม่งเดินตัดบัฟบัฟแดงไอ้เหี้ย เดินเป็นจัดเลย อย่างนั้นไอ้เหี้ยดักเล่นกูไอ้สัตว์
กูเจ็บ
กูรู้หรอก
มาล่างมาล่าง
บนโดนไหมล่ะ
ตาต้ายืนอยู่กับกูอะตาต้าไปแล้ว
ไอ้กูขอไปกดบนได้ปะ
บนบนบนฟาร์มน่าจะขึ้นนะฟาร์มฟาร์มมันขึ้นบนนะ
อยู่ไหนไม่รู้วะ อยู่กลางห้อง
ไม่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 รู้เหมือนกัน ไอรีไปแล้วไอรีไปแล้ว
มันน่าจะฟาร์มแดง
นั่งมาสอง
นี่อ้อมหลังอยู่เอาปะล่ะ
ไอ้เหี้ยไปไม่โดน โทษทีว่าเทน
อุ้ย
ได้ไหมล่ะ
พี่
เกิดมานั่น
เลเทียมันแรงอะ
เออโคตรแรงอะไม่ยิงกูสองทีเองไอ้สัส หายไปสามข้อไอ้เหี้ย
แลนแลนมาช่วยหน่อย
ไอ้ทาร่าต้องออกตัดเลือดนะเพื่อน
แจ๊ดผมกำลังขึ้นไปครับ
ถ้าทาร่าไม่ออกตัดเลือดเอาไม่ลงนะ
ไปไหนวะไอ้เหี้ยแม่งแม่งเดินอ้อมดีจัดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูตายเนี่ยอือหือ
ไอ้พวกเหี้ยพวกนี้แม่งเดินอ้อมดีจัด
ดวงกูดีจัดเลยมึงดูดิ
เว้ย ไอ้ลิเจ็บอยู่นะ ให้กูไปเดินแกงแม่งเพื่อ จบท้ายแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มีนออกมาไอ้เหี้ยความแม่งแรงจัดเลย หายตัวอีกไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
ร่วง
สวยสวย
แรงก็เจอลิงดิ ลิงแรงกว่า ตบทีถึงครึ่งหลอดอ่ะ
ยิงไปยิงไป
เอาได้ปะล่ะเอาดิ เฮ้ยตบผิดว่ะ
ไม่มาหรอก
เจ็บอยู่นะ
ได้
ยิงไปยิงไปเดินยิงไป อ้าวตาต้าเดินซ้ำ
ได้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 
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโดน
เฮ้ยมาดิมาดิได้
เฮ้ยเดี๋ยวเลือกกู
ตามเลยตามเลย อืมไม่ทัน ดันดันดันเร็วเร็วเร็วยิง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กลับ
อย่าดีหัวดอ
เออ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 ไม่ไม่ถอย
ไม่ตายครับไม่ตายครับ แล้ว skill หนีมันเยอะ ไม่ไม่ไม่ได้มีไว้บวก มีไว้หนีอย่างเดียว
กูขอฟาร์มก่อนนะพี่ยังไม่ได้ฟาร์มนะ
ไปบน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 
บนนะ
เดี๋ยวแตกฟรีเพื่อน เว้ยแตกฟรีแล้วมั้ง
ไปบอกฟังฮะ ยื้อไฟแล้ว
ทันบ้างไม่ทัน
ไป เวรกรรม อยู่ล่างสี่ตัว
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้โซนตรงนี้ให้
ดันดันเฮ้ยมันไปนู่นแล้วไปกลางแล้วนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
มันวิ่งกัน
โอ้โห ไอ้ลิสเอ้
มันวิ่งกันทั่ว
ครับ ไอ้เหี้ยเดินเดินตีห้าไอ้เหี้ย
มันจะลากบัฟกูไปทำไมวะ
ที่นี่แม่งปวดชิบหายเลยครับกูแม่งมาบานเลย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยมันตัดเลือด
เหี้ยเอ้ยแม่ง
ตาล่าทำทำไมตาล่าไม่เอาตัดเลือดอะ
อะไรนะ
ไม่เอาตัดเลือดอะเพื่อน
เรื่อง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวกันจะ
เอานี่แบงไปนี่นี่ก็ไม่อยู่ไง
เออได้ได้
ไม่ได้สักตัวไอ้เหี้ย
จะดีไหม
ต่อต่อมันอยู่บนนะระวังด้วยระวังด้วย เอาเหี้ยอยู่นี่เอาไอ้นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกแล้วถ้ามันไม่มีตัดเลือดมันสู้ไอรี
ทาร่าถอยทาร่าถอยทาร่าถอยไม่ต้องตามแล้ว
นะนี่บอกให้ออกตั้งนานแล้วไม่ออกก็ที
ไอ้จีดูดเลือดจ๋าจัดเลย
เกือบตายดินนะช่ำ
เฮ้ยเหี้ยแม่ง
เจ็บจังเลยเหี้ย
ถอยนะถอยนะ
แล้วกูก็ไม่เก่งเท่าไหร่เนี่ย
ฟาต้าไม่ได้เกิดอะเจอนี่ถอย
ไอ้เหี้ย กดเหี้ยอะไรไม่ติดเลยไม่ติดเลย
ไม่ถอยมา
โอ้ย ไปยาวเลยเออ
พลาดเอง หวย ไอ้ปากกาแม่งหลุดไปไหนเนี่ย ปากกาว่าหลับ
กระจอกพวกมึงไงเหี้ย มาขยะสังคม
แรดไม่ได้ทำเหี้ย เล่นไม่เล่นไม่ออก
อุ้ยเหี้ยดูดิ
เฮ้ยไม่ แม่งดูดเลือดอ่ะ
นายไม่ออกตัดเลือดแล้วนะ
ออกอยู่เนี่ย
นายออกช้าไปแล้วมั้ง
เล่นไม่ค่อยเป็นนะเด็ก
ใช่
โอ้โห
เล่นไม่ค่อย
หรือเปล่า
เล่นจริงเลยเนี่ยผมผมเล่นผมก็เล่นเล่นแบบ เล่นแก้ฆ่าเวลาไป ออกของก็ไม่เป็นหรอก
ถ้านายออกตั้งแต่แรกมันจะไม่โดนกดเลย
ไม่ได้กวนไม่ได้กวนตีนเลยพูดจริง เขาบอกบอกอะถูกแล้วผมบอกอะผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
ไปเอาของเดี๋ยวเอาของเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้วเต้ อืมอืมอืมไปหมดไปหมดสาวสาวเออ
เอาของเดี๋ยว
ยิงตีแล้วสวย
จบได้ปะ
เอาเลยปะ
เอากันเอากันบ้าง
ของได้ปะล่ะถ้าของได้ก็มาเนี่ย
แล้วมันเดินปัดแยกแล้ว
โอ้โหโอ้โห
สวย ยิงยิงไปยิงยิงไป
ดันไปดันไป
ไปต่อไปก่อนให้จะตายยิงไป ครับ เอาแบบแดงอ่ะ ให้แบบฟ้า ควยเหี้ย ตีเป็นชั่วโมงไอ้สัส ชาร์จกูเหี้ย ไอ้สัตว์เกิด
มังกรสิบสามวิ
เกิดและเจ๋งไอ้สัตว์เกิดและเจ๋ง
สามวิทัน ไอ้เหี้ยสิบสามวิก็เอาทันอ่ะ
ไอ้สัตว์คิดว่าเดินสี่เดินห้าคนเดียวเป็นไงไอ้สัตว์ หืม โอ้ตัวเหี้ย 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 กระต้าจะบินกระต้าจะบินไอ้สัตว์กระต้าจะบิน อืม จะฟังว่า โดนแล้วเนี่ยสวย
ลิงกูอย่างแรง
ครับโทษที
แรงปะลิงแรงปะ